เอาเราวัยรุ่นครับ อี พี เจ็ดสิบสาม ฮะ การโจมตีในห้องน้ำฮะครับฮะ กลับมาแล้วนะครับ พี่โอกับ Awake แน่นอน คลื่นที่หกสิบเริ่มต้น บ้าบอ เปิดมาก็คลื่นที่หกสิบเลยหรือไง เดี๋ยวใจเย็นตัวเอง เออเรายังไม่มีอะไรเลยเหรอ เพราะคุณ เดี๋ยวก่อน ทุกวันทุกวันเรียกร้องวันที่สี่ day ที่สี่ว่ามาอีเวนต์เรียกร้องได้ไหมอะยังไม่ได้ เจ็ดวันเข้าสู่ระบบ ตัวอะไรวะเนี่ย อัปเกรดนักวิทยาศาสตร์ เอาล่ะ ไหนๆจะเลวร้ายละ เรามาเป็นตันนี่ดีกว่า เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอลองดูก่อนว่ามันยิงอะไรวะ เลเซอร์ น่าสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เราขอเป็นตัวร้ายเข้าไปที่โหมดยาก ไปยิงเลเซอร์เขาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ปืนเลเซอร์ โอเค เรามีทั้งปืนเลเซอร์ที่แบบว่าเป็นบาซูก้าเลเซอร์ แล้วก็เป็นปืนเลเซอร์ที่ติดตัวมาอยู่แล้ว เอาล่ะครับทุกคน อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าพี่โอจะ อยู่ฝั่ง ฝั่งไม่ดี วันนี้แค่ลอง เดี๋ยวนะ ตกลงเราต้องยิงตัวอะไรวะเนี่ย ตัวนี้เหรอ ตัวอะไร เราต้องยิงตัวไหนเนี่ย อ่า จริงๆมันก็อยู่ฝั่งพระเอกใช่ไหมเนี่ย โอเค เราอยู่ฝั่งพระเอกแหละ จริงๆแล้วนะ เอาว่าเอง ปาดนี่ เรายังปกป้องโลกอยู่ แต่วันนี้ขอเปลี่ยนโฉมเป็นตาแก่แล้วหน่อยหนึ่ง ไอ้ยะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอย่ามาตีหัวเหน่งฉันสิ บ้าบอนะจอจี้ ฉันเพื่อนนายนะหวัดดีฝาแฝด อะไรวะเนี่ย เก้งก้าง หัวเหน่งเหมือนกัน อย่าเชียวนะ เบอร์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 เอาล่ะ ภารกิจ ของ อี พี นี้คือการเก็บกีตาร์นั่นเอง น้องๆหลายคนบอกว่า เอ้ยพี่โอ คลิปดองเปล่า มีบ้าง ใครจะบ้าเล่นแบบในขนาดนั้น โอ้โห บอกเลยว่า แค่นี้พี่โอก็แทบไม่มีเวลาแล้ว แต่ว่าดองยังไงก็มัน ดองแบบอร่อย เบย เฮ้ย ตามเลยมันเนี่ย ขอคุณ มีบ้างนะครับ วิธีการที่พี่โออัดคลิปเนี่ยบางครั้งคือ พี่โออัดแบบเหมือนพอมีเวลาปุ๊บก็อัดเป็นสต็อกไว้เลย นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าทุกครั้ง ก็จะเป็นการพากย์สดแบบนี้แหละ เอาล่ะ เอ้ยยิงอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เจ้าตัวจิ๋ว อย่ามาสู้กับฉันซึ่งเป็นตัวใหญ่กว่า ให้รู้จักพ่อซะบ้าง นี่ แชร์ให้ สี่สิบเจ็ด ทอง นี่มันคลื่นที่ สิบห้า ในโหมด hard ใช่ไหมล่ะตัวเอง เออ คิวมันเป็นไร อ๋อ คิวมันเหินหาวเป็นที่นี่เอง เหินฟ้า ไอ้ยะ ทำไมยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เลยวะ แต่นี่แก่แล้วใช่ไหมเนี่ย มา เอ้ยอย่าตามมาเดี๋ยวโหเดินเป็นขบวนตามกันมาเลย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นตัวเอง เดี๋ยวซูมหน่อย ซูมที่ไม่ใช่เชื่อมจิต เดี๋ยวใจเย็นทิ้งห่าง โอเคยิงนี่โอ้โห โหดร้ายอ้าวเฮ้ยสวยแล้วไง โอ้เพียบเลยคราวนี้ เดี๋ยวกระโดดข้ามก่อนแป๊บหนึ่ง มาส่งของให้ใจเย็นๆเพื่อนฝูง โอ้โหอะไรเนี่ยว้ายเดี๋ยวดีก่อน โอ้โหโคตรเยอะอ่ายิงมั่งนี่ Big Bang Attack อ่า เหินฟ้า ยิงขึ้นเต่าเลยอะ โคตรโหด เอาล่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้มีเรียกเครื่องบินมาด้วย อย่างที่บอกนะครับว่า ก็ถ้าบางทีมันเป็น มันเป็นคลิปที่แบบถูกอัปเดตไปแล้วเนี่ยก็ขออภัยมานีเพราะว่าพี่โอเนี่ยบางทีอัดเนี่ยก็คือ บางทีต้องอัดสต็อกเก็บไว้นะครับทุกคน ไม่งั้นบอกตรงว่าไม่ทันวันละคลิปนี่ถือว่าหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะ ก็ไม่ง่ายนะบอกให้ตัวเอง โอ้โหแล้วดูดิ เอาล่ะ คนต้องเขาเรียกไง คือมันต้องทำงานต้องทำอะไรอื่นด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็อาจจะ อาจจะ มีบ้างที่น้องบอกเอ้ยทำไมมันคลิปคลิปสต็อกหรือเปล่าคลิปดองเปล่ามีบ้างครับมีบ้างยอมรับเลย เพราะบอกตรงว่าบางทีมันก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น แต่ว่างเมื่อไหร่ก็แวะมาแน่นอนว่าพี่โอนี่ว่างเมื่อไหร่ <laughs> โอ้โหมาส่งของหวัสดีเพื่อนฝูงช่วยนะครับ ว่างเมื่อไหร่พี่โอก็มาจัดให้ครับ จัดให้ตามคำขอแล้วก็พยายามจะแนะอุ้ยตายแล้วเหรอ พยายามจะอุ้ยมามีเพื่อนมาช่วยครับ คอมพิวเตอร์แมนใช่ไหมไททันคอมพิวเตอร์ คือถ้าว่างพี่โอมาแน่นอนนะครับก็ตามคำขอ อยากจะแนะนำเอ่อเขาเรียกไง map ใหม่ๆให้เล่นนะครับก็ ก็ก็จะ มาแนะนำได้ใน Facebook นะครับรวมไปถึงเวลาที่ถ้าเกิดพี่โอแบบ เออเล่นๆอยู่เงี้ยเจอ map ใหม่ๆเดี๋ยวเล่นให้ดูด้วย เอาละ โจมตีมันตะแก ไอ้ยะเอาละใครปล่อยรถว่ะ ปล่อยรถไม่พอปล่อยตดได้ไหมนี่แน่ ปล่อยนี่เลยลำโพง ลำโพงดิจิตอล เพื่อนเราหายไปไหนเนี่ยพ่อคุณ มาช่วยกันหน่อยดีไหมตัวเอง โคตรโหดเลยอะ บอกเลยตอนนี้แสนสี่ แสนสี่กับแสนสาหัสโอ้โหอะไรกันเนี่ย หน้าเหมือนกันก็ไม่เว้น แต่ฉันส้วมดำนะบอกให้ตัวเองวิสามสิบแปดทอง จริงๆการที่ มีปืนเลเซอร์มันก็สะดวกดีไม่ย่อย ไม่ใช่ย่อย โอ้แต่มันมันเบาว่ะทุกคน แต่มันเบาแต่มันรัวไง ประเด็นคือต่อให้มันเบาแต่มันก็รัว ศัตรูเหลือร้อยอะไรวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น รู้สึกหูยลำโพง surround สุดๆสุด surround surround สุดๆมา อ๋อเผาผลาญเผาผลาญด้วยเลเซอร์ เลเซอร์ซุปเปอร์ไซย่าซุปเปอร์ไซย่าหัวเหน่ง มาแล้ว ว้า ยิงไปยิงไปไปอุ๊ยนี่ส้มลุงตู่บัดดี ยิงหมดอะยิงเขายิงแบบ critical ด้วยขึ้นส้มตลอดนี่เลเซอร์ critical เลเซอร์เลเซอร์ขึ้นส้ม โคตรอึดเลย นี่แกไปกินอะไรมาของแกเนี่ย ร้ายกาจนะนะตัวเอง เดี๋ยวเจอรอบสอง เดี๋ยวก่อน cooldown เสร็จก่อนรู้เรื่องกันบราดยิงอัดหน้าเลย เลเซอร์อัดหน้า ม่องไหมไม่ม่องว่ะ ล่วงอย่างปึ๊บเหาะดีว่าอ้าวล่วงจนได้ หลายคนอาจเข้าใจว่าเอ๊ะตัวนี้มันเป็น ทีมปีศาจหรือเปล่า ทีมส้วมหรือเปล่าไม่ใช่ แต่ก็ไม่รู้มาได้ไงเหมือนกัน เหมือนเหมือนตาแก่กลับใจหรือว่าไม่รู้ เอาล่ะภารกิจของพี่โอคือการรวบรวมกีตาร์ให้ได้ ตามที่ต้องการเพื่อปลดล็อก ปลดล็อก skin ใหม่ ชาวร็อกกีตาร์เรียกว่า speaker ชาวร็อกดีกว่า เอาล่ะหวัดดีเจ้าหน้าลิง อ้าวเฮ้ยจะมาเก็บกีตาร์พ่อคุณ เหลือหนึ่งช่วยกันยิงหน่อยโอเค จัดว่าแจมโหมาเพียบเลยว่ะ อ่า อุ้ย มาเป็นขบวน โคตรเยอะ อันนี้พี่โอใช้ skin เหมือน scientist นะครับซึ่งก็ เราเป็นส้วมดำช่วงนี้ เป็นส้วมที่ไม่ได้ล้าง บ้าบอนะจอจี้มาขอเก็บตัวหน่อยอ้าว attack คูณสองเป็นไงล่ะตัวเอง เอาล่ะโอ้โคตรโหดป้อแจมทุกคนเป็นไรเรา ยิงมั่วแล้วนี่ น้องๆคนไหนที่รู้นะครับว่าจริงๆทำไมตัวนี้มันอยู่ดีอยู่ฝั่งพระเอกก็บอกพี่โอหน่อยแล้วกัน ข้อมูลไม่ปึกเลยจริงๆทำไมมันอยู่ที่ฝั่งพระเอกวะ งงนิดหน่อยหรือกลับใจ แต่ว่าข้อสังเกตคือทำไมตรงตัวมันมีมีเหมือนสายฟ้าด้วยช็อตเหรอหรือหรือเพี้ยน ไอตัวนี้เพี้ยนใช่ไหมก็เลยกลับตัวกลับใจมาอยู่ฝั่งพระเอก บอกพี่โอได้นะครับเฮ้ยโหยิงอะไรวะเนี่ย เอาล่ะ บึ้มบั้มบึ้มบั้ม ตอนนี้พี่โอเก็บไปแสนสี่แล้วทุกคน สบายมากอ๋อยิงบนดีกว่าไอ้เจ้าพวกนี้มันต้องสอยให้ล่วงทั้งหมด ปล่อยไม่ได้คืนที่สิบเจ็ดในโหมด hard ไอ้พวกนี้โหดแฮะหวัดดีพี่ชาย เอ้ย มาเราหายคืออะไรวะเนี่ย เก็บกีตาร์แป๊บหนึ่ง อุ้ยยิงอะไรเนี่ย โอ้โหบรรเลง บรรเลงเพลง โคตรร็อก บอกเลย นี่สิชาวร็อก มวยมรณา โอ้โห แถมฟันต่ออีกนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เลือดพี่ก็ลดนะพี่นะ อ่า โอ้โหบรรเลงบรรเลงชาวล็อกโคตรโหด อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวก่อนตอนนี้เป็นตาแก่แต่ตอนหน้าอาจจะเป็นชาวร็อกก็ได้ ตอนนี้ต้องฟาร์มอย่างเดียวครับช่วงนี้ ตัวจิ๊บตัวจ้อย ไม่รู้ละเก็บก่อน เก็บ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 เอาละได้ทองด้วยเฮ้ยใจเย็นๆโหปล่อยจรวด ขีปนาวุธเจอกับเลเซอร์หน่อยเป็นไงตัวเอง นี่แน่เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหไอ้นี่ตัวตัวพ่อมา ตัวพ่อ เฮ้ยหายไปไหนเพื่อนเราหายหมด เดี๋ยวโอเคกลับมาแล้วนะตัวเองคิดถึงจะแย่ เอาละครับ รู้เรื่องกระเบื้องแตกเก็บของด้วยอะไรกันครับเนี่ยข้างหลังก็มาข้างหน้าก็ไม่งี้ ไอตัวนี้อึดด้วยหืม อึดแถมมาเป็นมาเป็นโขลงเนี่ย อีหยังวะเนี่ยปึ๊บลอยก่อนลอยก่อนเดี๋ยวขอลอยแป๊บนึงก่อน อ่า ไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัย จัดไปอย่าให้เสียเลเซอร์อีกทีนึงอัดหน้าเขาให้ ชุ่มฉ่ำไหมล่ะตัวเอง บึมบัมบึมบัมเอาล่ะ เฮ้ยถือว่าใช้ได้นะ อย่างที่บอกนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วย มาคุยกันเหมือนเดิม เดี๋ยวพี่โอพยายามจะไล่แอดให้หมดนะเพราะว่าหลายๆคนก็อยากจะเล่นด้วยกันแต่นี้ก็ต้องพยายามไล่แอดแหละเอาจริงๆนะ แอดไม่ทัน บางทีไม่ค่อยว่างอย่าเพิ่งโกรธกันอ้าวเฮ้ยอะไรเกมจบคือ แพ้เหรอ พ่อคุณทีมเรามันกระจอก อ่ะโอเคไม่เป็นไร คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนดีกว่าและนี่คือโฉมหน้าอ้าวหันหน้ามาสิจ๊ะ ตาแก่ ตาแก่ไม่หันหน้ามาเลย นี่ตาแก่หน้ายิ้ม อ่ะโอเคงั้นไม่เป็นไรอย่าลืมนะครับน้องๆช่วงนี้เปิดเทอมแล้ว อ่านหนังสือทำงานบ้านกันบ้าง แล้วก็เล่นเกมได้บ้างอาจจะเสาร์อาทิตย์หยุดแล้วก็ค่อยเล่นนิดหน่อยนะครับช่วยงานบ้านพ่อแม่ด้วยนะครับจะได้เป็นเด็กดีพ่อแม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงไงล่ะตัวเองโอเคงั้นคลิปนี้ไปก่อนละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ